สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูไก่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในหน่วยสร้างฝันนักคิดค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนคุณครูมีเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆ ฟังกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลมวงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก เด็กๆหนูช่างน่ารัก มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลมวงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
นอกจากรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลมแล้วนะคะ เรายังมีเครื่องมือในการวัดก็คือ ไม้บรรทัด สายวัดตัว เครื่องชั่งน้ำหนัก สิ่งของเหล่านี้ใช้สำหรับวัดความสูง ความยาว หรือว่าน้ำหนักของคน และสิ่งของต่างๆยังไงล่ะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆลองทายดูนะคะ เด็กๆลองทายดูสิว่ายีราฟสองตัวนี้ ตัวไหนสูงกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ตัวที่สูงกว่าก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันนะคะ ว่าปลาวาฬตัวไหนใหญ่กว่ากันค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวที่ใหญ่กว่าก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ และภาพต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าช้างตัวไหนเล็กกว่าค่ะ ให้เด็กๆทายดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ ช้างตัวนี้เล็กกว่าค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้รูปทรงต่างๆ การวัด การชั่งน้ำหนัก และก็การเปรียบเทียบไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย